สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้วันเกิดโบนัส
เฮ้ย ไม่ใช่
<laughs>
วันนี้เมื่อวานสิ เมื่อวานวัน
เอาวันเกิดโซเฟีย
โซเฟีย
แต่ตอนนี้โซเฟียกลับไปแล้ว
ใช่ ลืมลืมตรงนี้น่าจะมาตั้งนานแล้วนะ
ไม่ใจ นี่คือของขวัญวันเกิดที่โบนัสซื้อให้
ใช่ แล้วปรับนาฬิกาไม่ตรงเหรอ
ใช่นาฬิกาไม่ไม่ตรง
วันนี้เราก็มาดูเรื่องฮอบบิทเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่เราดูเรื่องฮอบบิทกัน
ลงลง ลงลง
เรื่องอะไรนะอ๋อวันนี้เราดูเรื่อง
เจอ โฮส
The Host นุกมากแต่ว่า
ตาสวย ตาสวย
แต่น้ำเน่ามาก
ใช่
มันไม่ใช่หนังไซไฟเลย
หรอ
ประมาณว่าต้นเรื่องไซไฟปุ๊บ ต้นเรื่องสิบเปอร์เซ็นต์ไซไฟ อีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์น้ำเน่า แล้วสิบเปอร์เซ็นต์ข้างหลัง เอ้ยห้าเปอร์เซ็นต์ข้างหลังดราม่า แล้วก็อีกห้าเปอร์เซ็นต์ก็น้ำเน่าใหม่
ประมาณนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็หนุกดีนะ
แต่นะ
เพลินเพลิน
สวยไหม
เล็บสวยปะ
เฮ้ย นี่สวยกว่า ดู
สีม่วงค่ะ เฮ้ยทำไมมันแบบคล้ายๆกับสีเด็กของจริงเลย
เอาไปดูใกล้ๆดิ โอ้ย เอาไปใกล้ๆ ไม่เหมือน ไหนสีเขาเข้าสวยกว่าอีก เล็บจริงด้วยนะ
ก็เล็บจริงสิ นี่ ขนม
ไม่ต้องสงสัยค่ะว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้
เป็นยังไง เตี้ย
ไม่กินผัก
เกี่ยว เกี่ยวกับไม่กินผักไหม
ไม่กินนม
เออ ไม่กินนม
ใช่
บ๊ายบาย
บาย